ตีก่อน ตีก่อนได้เปรียบ ตีไปก่อน ตีใครก็ได้ ตีไปก่อน ตีทิ้งตีขว้างไป นี่ไง อุ้ย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมวงกลมสีแดงกันครับทุกคน กติกาคือเราจะต้องอยู่ในวงกลม ห้ามออกมาจากนอกวงกลมครับ ถ้าเราออกมาจากนอกวงกลมตอนที่เวลาหมดเราจะแพ้ทันที ไปดูกันเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกับตีลูกบอล เกมตีลูกบอลครับ นี่มันจะมีวงกลมแบบนี้ เราจะมีไม้เบสบอลหรือมีดาบ 10 9 8 เนี่ยเวลานับถอยหลังด้านบนเห็นไหม ถ้าเวลาจะหมดเราจะต้องอยู่ในวงกลม ถ้าเราอยู่นอกวงกลมเราจะแพ้ทันที อุ้ย เกือบ แล้ว แล้ววงกลมใหม่เกิดมาแล้วตอนนี้ เรารอทุกคน เราจะต้องใช้วิชา สวยแล้วไง ตีออกมานอกวงกลมสักไกลเลย 3 2 1 โอ้โหไม่ทันนิดเดียว นี่แหละมันคร่าวๆเล่นแบบนี้ เฮ้ยเราไม่ตีกันดิ โอ้โหเรามาตีกันทำไมอ่ะ เราต้องสามัคคีกันไว้เพื่อน หรือนายจะเอาเหรอ โอ้โหเขาจะเอา มาดิ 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 4แล้ว 3 2 1อย่าเพิ่งตีกันนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นไล่ตีไล่ตีไล่ตีไปดิ มาดิ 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 ไม่ต้องเข้ามา อุ้ย โอ้โห ได้เลย ได้เลย อุ้ย ทันไหม ไม่ทันแล้ว คนนี้เขาเซียน เราเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับ ได้ที่2ไป 7 6 5 4 3 2 1 เข้าวงครับ นี่ โอเค เรียบร้อยอยู่นอกวงตายหมด อ้วนี่วงอยู่นี่ โดนตีไม่มีเลือดลด บอกเลย แค่เข้าวงให้ทันเวลาก็พอ เรียบร้อย รอดไปอีกหนึ่งวง นี่ไง โอ้โห ตีเขาไปเข้าวงซะอย่างนั้นแหละ ตอนนี้เหลือ2คน ใช่ไหม เฮ้ย เหลือ3คน โอ้ย สวยแล้วไง โอ้ย รอดอยู่ เอาสิ เราเข้าวงทัน จังหวะศูนย์พอดี ให้เขาตีกันเอง นี่ไงทุกคน เป็นไงล่ะ <laughs> ให้เขาตีกันเอง โดนตีเฉยเลย โอ้ไปไม่ทันนะ อ๋อ เราต้องตีเขาออกนอกวงแล้วให้เขาแพ้ ถึงจะได้ตังค์ ถ้ายืนอยู่เฉยไม่ได้ตังค์ครับ ถ้าอยากได้ตังค์ต้องตีเพื่อน 4 3 2 เกือบไม่ทัน นี่ไงต้องตีเพื่อน อุ้ย ออกมาเฉยเลย เฮ้ย แต่รอดอยู่ นี่ไง นี่ไง มันตีลูกบอลน่ะ นี่ไง เราฆ่าได้2เราได้ตังค์ ก็คือเราตีเขาออกนอกวง นี่ไง นี่ไง อุ้ยโอ้โหมันโดดมาจากข้างบน
โอ้ยนี่แน่
อุ้ยเกือบไม่ทันสุดยอดเลยเพื่อน เฮ้ยเหลือเราสองคน
แล้วใครจะฆ่าใครดีอ่ะ นี่แน่
ได้เลย ทันปะเนี่ย นี่ไง อุ้ยทันคู่สวยแล้ว จัดไปจัดไป
โอ้ย ไม่
นี่ <laughs> เราจะชนะหนึ่งครั้ง เฮ้ยทุกคนนี่เราสามารถอัพ skill ใหม่ได้มีพลิกทำการพลิกด้านบนมีบล็อกมีเสาเหรอโอ้ยต้อง300ก่อนทุกคนตอนนี้เรามีเหรียญอยู่250ยังใช้การไม่ได้ต้อง300แต่300มาจัด นี่เรามาฝึกตีด้านหลังได้ อุ้ยมีคนมาฝึกตีกับเราด้วยมาเลย นี่ไง ใครตีเรา อุ้ย นี่ครับเป็นการซ้อมตีกัน นี่ไง ต่างคนต่างโดนอ่ะ ตีกันแบบไม่มีวันตายอ่ะตีรัวๆอุ้ยมาแล้ว ตีก่อน ตีก่อนได้เปรียบ ตีไปก่อน ตีใครก็ได้ตีไปก่อนตีทิ้งตีขว้างไป อยู่ตรงกลางเข้าไว้อย่าหลุดดิอย่าหลุดอย่าหลุด ลูกมัน ลูกมันในเบคอน นี่ไง โอ้ย โอ้ยช้ามาก นี่ไง อู้อ่ะอ้าวรอดอยู่ อุ้ย โหมาจากข้างหลังเหรอ โหคนเดียวเก็บหมด นี่ไงเป็นไงเราโดดมาจากข้างบน นี่มันมีข้างบนให้เราโดดอยู่ เรากดพลิกขึ้นมาอยู่พอดีเลยทุกคน รอจังหวะอย่างเดียว อุ้ย มันเห็นเราได้ไงอ่ะ โหเราอุตส่าห์ซ่อน อุตส่าห์จะปลอมอยู่ข้างบนซะหน่อย นี่ไง ไล่ตีเพื่อน ในนี้ก็แล้วกัน เครียดครับเครียดเล่นแล้วเครียดมาระบายความเครียดด้วยการ ไปกันในนี้มาเลยมาเลย มาเร็ว ไปนี่ไง เอื้อโหมีขวานเลยคนนี้ คนนี้ใช้ขวานอ่ะ มาดิไล่ตีว้า ยังไม่มีการตีกัน ออกไป ออกไป อุ้ย โอ้โหจังหวะดีมาก โดนตีตอนสุดท้ายพอดี เครียดเครียด เล่นเกมนี้เครียดต้องมาตีกันวันนี้ ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ไล่ตีกันอย่างเดียวกะจังหวะให้ดีก็พอ เพราะว่ากว่าจะโดนบางทีเราโดนเอง นี่ไงกะจังหวะให้ดีครับต้องกะจังหวะให้ดีเฮ้ยไม่มีใครมาตีกับเราเลยเหรอ ไม่มีใครมาตีกับเราเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอหรือเราตายไวเกินไป อุ้ยนี่เห็นไหมมันจะไม่โดน แล้วเราก็จะต้องคูลดาวน์ไปแป๊บนึงอ่ะ มาดิเบคอน นี่ไงอยู่ตรงนี้ก็ตีได้กันในเมนูเลยเป็นไงล่ะ สนุกดีครับเกมนี้ ใครยังไม่เคยเล่นมาลองเล่นกันได้เหมือนจะเป็นเกมใหม่ด้วยนะครับทุกคน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มาฟันดาบเพื่ออยู่ในวงกลมให้นานที่สุด เหมือนคล้ายๆเกมมิสเตอร์บีทเลยใครออกจากวงกลมก่อนแพ้ ถ้าไม่ฆ่าก็ไม่ได้เงินอ่ะถ้าอยากได้เงินก็ต้องฆ่าครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ได้นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย